กราบสวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง แน็ก สำเพ็งนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ROV ครับ วันนี้เราจะมาเล่น The Flash นะครับ ความไวแสงนะครับ โอ้โห ดูครับ ดูรูนพี่ดิไอ้น้อง ไม่อยากจะโม้ เนี่ยครับของเราก็จะออกตามนี้เลยนะครับ ของใช้ตามนี้นะครับ โอเค ไปดูในเกมกันเลยนะครับ ฝั่งเราก็จะมีแกร็ก แล้วก็แวน วีล่า เดอะแฟตนาคอนนะครับฝั่งเขาก็จะมีไฮยาเตะ มีน่า โอเมน แรด แล้วก็คาเฟนี่นะครับ ไปดูในเกมกันเลย ตัดภาพไป เอาครับ ตอนนี้แผนการ first blood เราเรียบร้อยครับ โดดมาปุ๊บ เฮ้ย ต่อยนัวครับ ต่อยนัว ตบ ตับ เฮ้ย ตองแตก <laughs> ต่อย อุ้ย แตกสอง ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเขาจะต่อให้เราหรือเปล่านะครับ
อื้อหือ
โอ้โห
Where in the Speed Force are we?
ไม่ต้องเล่นตลอดชีวิตแล้วนะ
นี่รู้ อือหือ หมัดรัว
อื้อหือวีล่าไม่ต้องมาครับไม่ต้องมา เชิญเลนกลางเลยครับ
Hey, over here.
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยวีล่าโอ้โหแก๊กอย่างห้าวแก๊กอย่างห้าวแก๊กอือ
เฮ้ย ยังไง
จะห้าวถึงไหนแก๊ก
How many fingers?
โอ้ยจุ๊บ อุ้ย how many figure อย่าห้าว มันบอก
อือหือ
ฉันมีกี่นิ้ว จ๊ะ
Gotta run.
อย่ามาฉีดกับพี่น้องอือหือ
เฮ้ย ไม่มีเว้ย รอดไปนะรอดไป
บอก เลนล่างโคตรน่ากินเลย นี่เน็กมาถึงนะเรียบร้อยบอกเท่านี้
Give it my all.
เฮ้ย แค่นี้ โอ้ เดี๋ยว ต้องเล่น safe safe หน่อยมั้งเดี๋ยวโดนโอเมนล็อกแล้วเวรกรรมเลยพี่เอ้ย
อุ้ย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 เกือบตายเลยมีนา แก๊กแก๊กแก๊กดึงมา
เฮ้ย กลาง เฮ้ย ไม่เป็นไรให้นาคอสเล่นไป เดี๋ยวนาคอสไม่เกิดนะครับ
I must protect everyone I love.
บอกเลยว่าป้อมล่างไม่ต้องถามนะ
Get up to speed.
จับแวนเมื่อไหร่แล้วไม่เคยอ่ะ
เราก็เขาเคลียร์
โอ้โห
creep เสร็จเราเล่น The Flash นะครับ เราต้องโยกเลนนะไปให้ไวที่สุดนะครับ เพื่อไปลาด creep เอ้ย เพื่อไปเคลียร์ creep ให้เขานะครับ มันคือความสามารถส่วนบุคคลนะครับ บางที mage ทีมเราก็อาจจะหัวร้อนนิดๆหน่อยๆนะครับ
โอ้โห
นี่ หมด ขึ้นบนต่อครับ เพราะงั้นเล่น The Flash รับประกันรวยแน่นอน
บอกเลยนะครับ แวนโดนลาสนะครับ
ดึงไม่โดนหรอกนะครับ เผอิญพี่มันความไวแสงนะครับ
กูจะไม่ไปช่วยแล้ว
ไม่อยากจะโม้ จังหวะนี้เราต้องลงไปล่างนะครับ นี่มันมาแล้วมันมาแล้วโอเมนมาแล้ว เราต้อง ให้มันเปลือง skill กับคลิปไปให้มากที่สุด
Can't be late.
เพราะความปลอดภัยของเรานั่นมีค่า มันต้องดักแถวป่าแน่เลยอ๋อมันไปนู้นละเจียว ข้างล่างซัดกันนัวเลยอะ
สลับเลน
เฮ้ย
สลับเลนดีกว่ามาไม่มันเลยข้างล่างเนี่ย
เอาวะ อันแน่ คำพูดที่ผ่ายเลยพี่ไทย
โอ้โห มี
I'll give it my all.
แต่พวกอ่อน
ไอ้ยะ พี่ไทยเคยดูไอ้นี่ปะ TikTok ปะไอหัวม่วงอะ พี่ชายหัวม่วงอะเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงครับเฮ
ๆโอ้ โอ้
ย
้ย
อุ้ยไม่โดนว่ะ
อะไรนะครับ โอ้ย
เอา <laughs> เจอหมัดหย่งชุนเข้าไปเอ้ยเอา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 แตกแปะอุ้ย <laughs> เหลือไว้ทำไมวะแมะหนึ่งเนี่ย
โอ้โหแน็ก
ดูก่อนดิ
แน็กแน็กดูสกอร์พี่ดิแน็ก
มันไม่มีหย่อน
แน็กดูสกอร์พี่เดี๋ยวแน็ก ดูแล้วเศร้าว่ะ
สกอร์ข องไอ้นี่ไง support เป็นงั้นแหละ <laughs> support carry
โอ
ดูดี้กับ support กับ carry นะ <laughs> ธรรมด
Where in the Speed Force?
บวกเท่านี้นะ
า เรามาเพื่ออะไร เพื่อแบก แวนมันสามารถเล่นได้ทุกสายพี่อย่าลืมสิ
Hey,
อย่าลืมความสามารถของตัวตนของตัวเอง
โอ้โห
<laughs> แต่บอกถ้าเป็นแบบนี้ทุกตากูก็ไม่ไหวแล้วไม่ได้คิวเลย
กูไม่ได้เกิดอะ
I must protect everyone I love.
เอาดึงมาดึงมาดึงมา โอ้โหย
Here they come.
ดึงมาดึงมาดึงมา 5 4 3 2 1
อุ้ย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  อะไรอะไร
ดึงมา
อะไรแล้วทำอะไรแล้วทำอะไรแล้วทำอะไรเฮ้ยจุ๊บปุ๊บแน่ เฮ้ยจุ๊บโอ้ยเล่หน่อย
เฮ้ยอย่าให้ป้อมล่างแตกนะเว้ย
โอ้ยเสียว พี่ว่าแตกว่ะ
I gotta run.
อืม
โอ้โหเหี้ยโดนทุกดอกเลย อุ้ยพูดคำหยาบไปเลยโอ้โหเผอิญผมไม่ชอบพูดคำหยาบนะถ้ามีคำหยาบคำหยาบคำใด
Here they come.
อุ้ย เดี๋ยวโดนมาอันตีนะครับ ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบคำใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ นี่ The Flash มันต้องเล่นอย่างนี้นะครับ ผม น้อยมากนะครับที่เจอ The Flash ใน rank ครับ ถ้าเจอก็อาจจะเป็นผมนะครับ จำชื่อไว้นะครับ รับประกันได้เลยว่าคุณแพ้แน่นอน
บอกเลยนะครับว่าแวนที่โหดๆนะครับส่วนใหญ่ผมเล่นนะครับ
ผมชื่ออะไรครับ ผมชื่ออะไรครับ
FC ทูโทนครับ
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ นั่นอีกรหัสหนึ่งรหัสน้องผม อย่า <laughs> ก็ใครที่ดูคลิปแรกของผมก็เป็นแก๊กนะครับ อัตราการดึง 99.99% นะครับ ก็
Get up to speed.
เอา มอส เอา โอ้โห เฮ้ย เอ้ย เยอะ เยอะ เยอะบนเยอะ
Where in the Speed Force are we?
บนเยอะถอย ถอย อ๋อ ปรมาจารย์ หมัดยงทุน
ไอแน็ก
ไม่ทัน
โอ้โห นายจะแย่งเราง่ายแบบนี้ไม่ไหวมั้ง
ปรมาจารย์ หมัดยงชุน
นาทีนี้นาทีนี้
I
ยงชุน
เฮ้ยเฮ้ย
จัด
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หลอก หลอก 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 หลอกมัน อ่ะ แล้วพี่ไทยไม่ตีป้อม
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย บน พี่ไทย พี่ไทย บน พี่ไทย บน อ่ะ ต้องตบ ต้องตบ แล้วต้องตบ
วิ่งวิ่งไววิ่งเร็วๆไปหน่อยวิ่งไวๆไปหน่อย
จะไป
โอ้โหเน็ก
ทำไมต้องวิ่งไวด้วยพี่
วิ่งไปหน่อยเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันป้อมแตกไง
ไม่เอา อ๋อ
Over here.
โอ้โห เปลืองชิบหายเลย เปลืองอีคิวชิบหายเลย
I must protect everyone I love.
นี่ ถึงพี่จะ โอ้โหเมื่อกี้แม่งช็อตสวยจัด
Force are we?
อันติแบบ เฮ้ย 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 โอ้โห แก๊กแม่งโคตรแรง ดึงปุ๊บตายปั๊บ เฮ้ย ดู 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 ปรมาจารย์มาแล้ว โอ้ ความไหวแสงอะขนาดไหนดูดิป้อมตีไม่ทันอะ
เอ้ยบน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 
โอ้ยปล่อยไปบ้างก็ได้ แลกกับป้อมกลางมันนะพี่ พี่ขึ้น
I
ไม่เอาอะ
ไปแล้วน่ะ ป้อมกลางก็ไม่ได้ดิ
Get up to speed.
ดู ถอยเพื่อนถอย เอาจังเลย
Here they come.
นาคอสอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม เอ้านาคอสไม่เข้าพุ่มว่ะ โอ้โห
เอ้า มันกลับมาบ้านแล้วอ่ะ
หายใช่เลย
Everyone I love.
เออ ถ้านาคอสเข้าพุ่มเมื่อกี้นะจบแล้ว
เนี่ยมันอยู่เนี่ย ภูมิหลังนี่ไง
How many fingers?
นี่ มันต้องเดินมา ต้องเดินมา แครี่มันจุดเดินมา ไอ้เหี้ยมันไม่มาว่ะ
Can't be late.
โอ้เลือดอยู่แท่นี้ไม่อยากซ่าเลย เอ้า
เช็คแล้วเช็คแล้ว
คาเฟนี่มาครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
มาครับดอกนี้
เอาว่ะจังหวะนี้โอ้แรด หมัดหย่งชุนไปทีนึงไม่โดนเฮ้ยหูแก๊กแม่งตานี้มันดึงแม่นจริงว่ะ แต่ยังสู้กูไม่ได้นะ ไอ้น้องอยากดึงแม่นแบบเนี้ยไปดูที่
ขอ
ช่อง
I'll give it my all.
แน็กสำเพ็ง
อุ้ยดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
อ่ะต้องตายดิ โอ้โห พอพอ
ขาดดอกนี้ขาด
พอเลยพอเลยเดินคนเดียวดีกว่า
ขาดมาก
เดินไล่คนแล้วโดนอย่างนี้พอน้ำตาเดือดแฟตจะไหล
I gotta run.
น้ำตาเดือดแฟต มันจะไหลไปเอ้ย
Over here. One second. Coming right up.
อื้อหือ
บอกเลยตัวไหนที่ห้าว
เอ็งนี่อยากลองของใช่ไหม เอ็งอยากลองของใช่ไหมฮะ เนี่ยเดอะแฟตมันต้องเล่นอย่างนี้นะตอดตอดเห็นไหม ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเข้าไปแลก
Get up to speed.
มันเปลืองตัวนะครับน้องๆ
I must protect everyone I love.
เราไม่จำเป็นต้อง ได้คิวอ่ะ ก็ชนะนะครับ
ดึงมาดึงมา
เฮ้ยเฮ้ย
ดึงมา
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่ต้องช่วยหรอกโถแค่นี้เอาอยู่
โอ้โห โอ้กากว่ะ
<laughs>
สอง
โอ้โห
โดนแล้วหนึ่ง
How many fingers?
ไม่จบด้วยนะของเราไม่จบด้วยนะ
นี่เอาดิแตกไปหนึ่งเฮ้ยแก๊กถอยได้เพื่อน
เอาดิเอาดิ
ถอยได้เพื่อนเอ้ยเรามาแล้ว
เอาดิเอาดิ เอาดิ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 
เรามาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้ว เฮ้ย แลดูเหมือนกูเป็น
เข้ามาดิครับ
ตัวข้างหลังไงไม่รู้
Hey, over here.
เอา
โอ้โหเบื่อจริงไม่อยากเล่นแบบเนี้ย
กลับไป
ออกมาดิออกมาดิออกมาดิไม่จบด้วยเอาดิ
The Speed Force on?
แหม ทำเป็นห้าว
ถ้าเป็นห้าวเป้งใช่ป่ะ นักเลงไข่ดัน
อย่าถอยนะถ้าไม่ได้ป้อมนี้อย่าถอยนะ
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิอย่าถอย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 ถอยทำไมล่ะ
ไอเน็กมึงไม่เข้าให้เลยนะเน็กนะ
เอ้าก็ผมจะดูพี่ไงอย่าถอย ถอยทำไมเล่า
เอาดิ
เอาดิ
อ๋อดึงมาแล้วดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
เอาดูแล้ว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 เอาแล้วเอาดิดูดึง
นี่
เออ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 เข้าไปแรกเลย เราเป็น
ไม่สนใจใคร
ชัดดาว นาคอสต้องตบแรดแล้วจังหวะเนี้ย
อยู่ในวัยกำลังเติบโต
เอานาคอสตบแรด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 อยู่ล่างมาฆ่ากูเพื่อน
โอ้โหเลส
เพื่อนมันฆ่ากูเพื่อน
ดึงมาดึงมา
เออเอา
ดึงมาดึงมา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ไทย
แหม โอ้โห
<laughs> ป้อมเลยป้อมเลยจบเลย
ไม่เอาอะ
ไปขึ้นดาวต่อไปเอาไม่เอาด้วยเอางั้นเอาดิเอาดิเอออยู่กับแน็กสำเพ็งอย่าไปหยอง
ไม่เอาอะ เออ
อยู่กับแน็กสำเพ็งอย่าไปหยองเอาดินาคอสเปิดตีในป้อมเลย เอาดิเอาดิโอ้
เออ
มีเนี่ยเอาดิ <laughs> เฮ้ยเอาพี่ไทย
And they're
เอ้ยสุดยอด จบเหอะจบเหอะเดี๋ยวแตกกันหมดหรอก เออรอกู
โอ้โหเอาดิเอาดิเอาดิ
รอผมก่อนดังนั้นอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหไม่รอกันเลย ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมวิ่งแบบพี่ตูนต่อไปนะครับ
อืม
The Flash วิ่งแบบพี่ตูนครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ